Sony เอส เอ็กซ์ อาร์ ดี นะครับ สี่ เค นะครับ มาด้วยอาการสีเพี้ยนนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ฮะ จะออกสีจะออกโทนน้ำเงินนะครับเอ่อน้ำเงินซะส่วนมากนะครับ เพราะว่าอ่าตัวสีมันแสดงได้แค่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ อ่าหรือดูนะครับว่า เพราะเหตุใดมันถึงเป็นเช่นนี้ครับ นี่นะครับภายในของตัว Sony นะครับ พอรื้อออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมี ตัวแผง แผงตัวนี้ แล้วก็ตัวสัญญาณ ตัวชิปนะครับ ตัวนี้ใช้ชิปเนี่ย ตัวล่างสอง ไอ้ปกติมันต้องมีสาม หนึ่งสองหนึ่งสอง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมารื้อดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการยกตัว ชุด เลนส์แล้วก็ชุดชิปนะครับออกมานะครับ ที่แรกไม่เห็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันปกติมันต้องมีสามหนึ่งสองแล้วก็นี่ตัวที่สามอยู่ข้างในนี่ครับ เนี่ยตรงสายแพรด้านในที่ผมชี้นี่ครับนะครบนะครับ สีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนะครับ สีเขียวสีน้ำเงินสีแดงนะครับอ่าส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นชิปพวกนี้ครับ ถ้าตัวไหนมันเสียสีมันจะล้นออกมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมารื้อดูต่อนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการถอดตัวบอร์ดออกมาเพื่อที่จะดูชิปมันนะครับ ก็คือ อ่าบอร์ดชิ้นนี้นะครับมาจะดูประกอบด้วยสองสีนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ฮะที่ว่าเปิดมาที่แรกก็เห็นเลยนะครับ แล้วก็ สีนี้จะเป็นตัวนั้นตัวนี้ครับ ตัวด้านใน ตัวนี้จะสีเขียวอยู่ตัวเดียวนะครับ จะเป็นสีเขียวก็คือใช้กั๊ตตัวเดียวคุม แต่ตัวนั้นใช้สองตัวนะครับ ก็คือดูยังไงว่าเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่ part อะไรมันอยู่นี่นะ G นะครับ G นี่คือเขียว green นะครับนะ B คือ blue ฮะ นี่ R เนี่ยไหม อาร์ คิว บี คิว จี แซด นะ ตัวนี้ครับก็คือแยกแยกสีเลยครับ น้ำเงินแดง แล้วก็เขียวนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าถ้าจะเปิดดูนะครับก็คืออ่าสีที่มันล้นนะคือจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่มันเสียนะครับ เพราะว่าตัวไหนเสียมันจะล้นออกมาเลยนะครับ ตัวชิปจะเป็นอยู่ด้านไหนนะครับ ตัวนี้ใช้ใช้ชิปนะครับ สะท้อนออก อ่าเข้าจอนะครับ เข้าปริซึมนะครับ สะท้อนเข้ามา หาตัว เอ่อตัวแล้วก็ค่อยออกเลนส์นะครับ ตัวนี้ ก็จะวางอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ วางตะแคงนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะต้องเช็ค part อะไหล่ก่อนนะครับ แล้วค่อยเสนอลูกค้านะครับ ว่าตัวนี้มันเสียหรือว่าจะสั่งมายกชุดนะครับ เดี๋ยวผมถอด ถอดมาดูทั้งชุดเลยดีกว่าครับ ครับสำหรับ Sony เคสนี้นะครับ ก็ต้องได้ประกอบไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ เดี๋ยวต้องรอลูกค้าอนุมัตินะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอนุมัติแล้วผมจะมา ทำการรีวิวแล้วก็ test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ